มาเด้อมาเด้อมาแซ่บมานัวนำกัน ยำปลาหมึกพ่อแม่พี่น้อง จะ แบบง่ายๆคือเก่าละค่ะ มาแซ่บมานัวนำกัน พอได้อยู่ได้กินพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เขาเขาหั่นมาแล้วค่ะ มันก็เลย เป็นมุนๆแบบนี้ คันหั่นเองแต่ไม่ได้หั่นแบบนี้ค่ะ สวงวันหยุดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันหยุดแต่ผ้าไม่ได้หยุดเด้ ยังไปทำงานค่ะ หยุดมือดึงสองมือแล้วก็ไปทำงานคือเก่าค่ะ ก็ละประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องชีวิต ชีวิตต้องสู้ค่ะ ทำงาน ถือว่าโชคดีหลายๆมีงานทำค่ะ คือจะมาเท่านั้น <laughs> มามามาแซ่บมาโนนำกัน อันนี้ก็ คุณสามีได้ไปซื้อมามาไว้เฮ้อเพราะว่าเขาหยุด ร้านเขาหยุดค่ะ พอเวลาเราเลิกงานมา ร้านก็ปิด ทั้งสันก็ไม่ได้กิน ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องโอ๊ยแซ่บคัก พอได้หายส้มปะค่ะ โอเคพ่อแม่พี่น้องสวัสดีปีใหม่ค่ะ อยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะเด้อ ไม่เจ็บไม่จนค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ